สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมที่นี่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาหาอะไรทำเล่นๆนะครับ เตรียมอุปกรณ์มาก็จะมีชาร์จเจอร์ แล้วก็แบตนะครับ เป็นแบตลิเธียมไททาเนตนะครับ ตัวนี้มีอายุการใช้งานที่ก็บอกว่า 10 กว่าปีเลยนะครับผมมันเป็นแบบซอง อันนี้เขาประกอบมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ประกอบเองนะครับ ผมซื้อสำเร็จมา ตัวนี้ก็20 แอมป์12 โวลต์ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดดูโวลต์นะครับว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 10.15 ผมยังไม่ได้เอามาชาร์จ ก็จะใส่เข้าไปในกล่องสีดำนี่นะครับ ไว้หิ้วไปเที่ยวหรือว่า หิ้วไปสถานที่ที่เราไปมันไม่มีไฟฟ้านะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถืออะไรแท็บเล็ตอันนี้จะอยู่ได้ ถ้าชาร์จมือถือนะครับ บอกเลยว่า 3 วันไม่ต้องชาร์จก็ได้ มันพออยู่แล้วครับ 20 แอมป์ ก็จะมีชาร์จเจอร์ 1 ตัวนะครับผม ชาร์จเจอร์นี้ขนาด 50 แอมป์นะครับ 50 แอมป์ผมจะใส่ไปพอดีผมมีอยู่แล้ว จริงๆมันใช้สัก 20 แอมป์ 10 แอมป์ก็พอนะครับ แต่ผมมีอยู่แล้ว ผมก็เอามาประกอบใส่ ส่วนตัวนี้ผมก็ซื้อมาจาก Shopee นะครับ Shopee ก็จะมีบอกโวลต์ DC แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ที่จุดบุหรี่นะครับ อันนี้ก็คือเสียบปลั๊กเข้าไปเป็นพัดลม DC ที่เป็นหัวจุดบุหรี่เสียบกึ๊กเข้าไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวแบตผมก็จะมาใส่ในกล่องนี้นะครับ กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้ ใส่เข้าไปเวลาเราก็หิ้วไปนะครับ ไปที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวที่จุดบุหรี่ผมก็ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือผมก็จะเจาะ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมไปหาอุปกรณ์มาทำก่อนพวกสายไฟนะครับ แต่ผมจะไม่ถ่ายตอนทำนะครับ ถ้าถ่ายตอนทำบอกเลยว่าคลิป 3 วันสงสัยจะไม่จบเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันว่าจะมาลองทำนะครับ เดี๋ยวรอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายวงจรให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับ ผมจะทำแบบสามารถ ชาร์จกับแผงโซล่าเซลล์ได้ด้วย เอาไว้เดินทางแผงโซล่าเซลล์สัก 30 วัตต์อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปเริ่มทำก่อนนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ แล้วผมก็ได้ทำกล่อง power box เสร็จแล้วนะครับ ไอ้กล่องกระเป๋าหิ้วแบบไปไร่ไปนาไปทุ่งไปสวนนะครับ สามารถมีพัดลมเปิดได้ใช้พัดลม DC นะครับ เป็นระบบ DC ของผมไม่ได้ใส่อินเวอร์เตอร์ ก็ทำแบบบ้านๆนะครับที่มันใช้งานได้ แต่ว่ายังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ อุปกรณ์บางอย่างยังไม่ครบผมกำลังสั่งเข้ามานะครับ ที่จะทำปลั๊กต่อออกจาก นอกกล่องนะครับ เดี๋ยวมาดู ภายในกันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่ช่าง แต่ชอบหาอะไรมาเล่นจนแม่บ้านที่บ้านเริ่มบ่นแล้วเพราะว่า เสียเงินไปเยอะ ก็คนมาชอบนะครับ ดูวิธีการไปก็หิ้วแบบนี้นะครับผม แบบสะดวกพกพาได้ เป็นแบตที่อยู่ข้างในก็เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับเป็นลิเธียมเขาเรียกอะไรลิเธียมไททาเนตตัวนี้จะมีอายุการใช้งานที่ยาวๆนะครับเขาบอกว่าประมาณ10 ปี ก็น่าจะคุ้มค่านะครับผมเป็น 20 แอมป์ที่ผมใส่เข้าไป เอาเดี๋ยวมาดูภายในกันครับก่อนที่จะเปิดการใช้งาน ส่วนปลั๊กตัวนี้ก็ ที่ผมจะชาร์จกับไฟบ้านนะครับผมเอาไฟบ้านเข้าชาร์จนี่คือ คีบขั้วบวกลบ เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูนะครับก็จะเป็นภายในเป็นแบบนี้นะครับผม สายมันอาจจะไม่สวยนะครับก็แบบบ้านๆนะบ้านนอกเนี่ย ก็บัดกีเอานะครับ จากขั้วแบตก็อยู่ตรงนี้นะครับผมขั้วแบต บวกลบแล้วก็ไปใส่ชาร์จเจอร์ ส่วนช่องที่ต่อผมต่อไปเป็นช่องโหลดนะครับก็คือถ้าเราใช้งานโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่มันจะหมดนะครับเพราะว่าสามารถตั้งต่ำตัดได้ผม ใช้จากช่องโหลดนะครับชาร์จโทรศัพท์มือถือเปิดไฟแสงสว่าง เดี๋ยวทดลองการเปิดใช้งานนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม สวิตช์ก็เปิดปิดตรงนี้นะครับผม โอเคครับแดงหมดนะครับผม แดงละชาร์จโทรศัพท์มือถืออันนี้ช่องเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ ดูแบตตอนนี้มีเหลืออยู่ที่มันมองไม่เห็นเนาะ เพราะว่าไฟมันสะท้อนอยู่ที่ 13.8 น่าจะมัวๆหน่อยไม่เป็นไร ก็ชาร์จเจอร์ก็ขึ้นแล้วนะครับผม ดูที่ชาร์จเจอร์นะครับ น่าจะมองไม่เห็นนะผมใส่ขากล้องไว้ น่าจะเห็นลางๆนะครับ 13.6 แบตเตอรี่ <coughs> คราวนี้ผมจะทดลองการใช้งานนะครับ อาจจะรีวิวไม่ work นะ บอกเลยว่าถ้าชาร์จโทรศัพท์มือถือนี่3 วันยังไม่หมดเลยครับไฟ 20 แอมป์ โอเคนะครับพัดลม <coughs> ผมทำงานเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมลองชาร์จโทรศัพท์มือถือ ว่ามันจะชาร์จได้ไหม โอเคนะครับ โทรศัพท์ก็เข้าแล้วนะครับผม นี่ครับ แบตโทรศัพท์ก็ชาร์จเข้าเรียบร้อย อันนี้โทรศัพท์ใครไม่รู้นะครับยืมมา <laughs> แต่ชาร์จเข้าเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานได้ พัดลมติดเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวผมเสียบแผง ผมก็เป็น30 วัตต์นะครับอันนี้ เอาวางไว้เล่นๆก่อนเดี๋ยวค่อยหาสายมาต่อ อันนี้ผมจะต่อไว้แบบชั่วคราวนะครับผมในการที่ชาร์จแบต ก็คือถ้าเอาแผงเข้าผมก็เสียบเข้านี่นะครับ เดี๋ยวผมต้องถอด ขาออกจากถอดกล้องออกจากขาก่อนไม่งั้นมันมองไม่เห็นนะครับ ทุลักทุเลนิดนึงก็บ้านนอกกันนะ ทุกอย่างทำงานเรียบร้อยนะครับ ไฟแดงโชว์ 13.6 นะครับแบตเตอรี่ เปิดดูข้างใน นะครับแผงก็ชาร์จเข้านะครับ ปิ๊บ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 ละ 13.4 โวลต์ชาร์จเจอร์กับโวลต์ไอตัวบอกเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ตรงกันครับต่างกันนิดนึง ครับปิ๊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 บ เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วผมจะเดินสายจากตรงนี้เนี่ยแผงเนี่ยไปออกตรงนี้นะครับ แล้วเสียบข้างนอกเดี๋ยวผมกำลังสั่งอุปกรณ์อยู่ ก็ไม่ยุ่งยากครับแบตก็เป็นแบบแพ็คมาเป็นกล่องไม้นะครับกล่องไม้ที่ใส่เข้าไปในนี้ติดกาวไว้ ลายหิ้วก็จะได้สะดวกนะครับผม สายก็พลุงพลังอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็บ้านนอกกันนะ เอาแบบใช้งานได้ก็โอเคละ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับพัดลม กล้องนี้มันใกล้ไม่ได้นะพอใกล้ปุ๊บมันมัวทันทีเลยครับ ไม่รู้มันจับอะไรของมัน เมื่อกี้ชัดหรือเปล่า พอใกล้ปุ๊บมัวทันที ก็เป็นแบบนี้นะครับมือถือก็ชาร์จได้ปกติ พัดลมเปิดได้ ส่วนแจ็ค DC เดี๋ยวผมจะเอามาต่อไว้เวลาเสียบ หลอดไฟนะครับเป็นหลอด DC แสงสว่าง ผมกำลังสั่งมาอยู่ยังไม่มา อันนี้ก็เสียบไว้เป็นชั่วคราวนะครับแต่เวลาที่เราเดินทางนะครับเดินทางผมก็จะใช้วิธีการเอาไฟในรถมาชาร์จนะครับก็คือมาเสียบเข้าตัวนี้แหละตัวแจ็ค ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าชาร์จเจอร์มันก็จะควบคุมการชาร์จนะครับไม่ให้ชาร์จเกิน ลิเธียมฟอสเฟตผมก็จะใช้ไว้ที่ 14.4 นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูเล่นๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอให้เสร็จอีกรอบนึงก่อนตอนนี้มันยังไม่เสร็จแบบสมบูรณ์แต่ว่าอยากโชว์ละ <laughs> เพราะว่า เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนี้เมื่อเช้าก็มาแก้งานนะครับชาร์จเจอร์ โอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ